สองนางเอกน้องใหม่มาแรง ช่องดันมาก คลิปนี้มาแนะนำสองนางเอกน้องใหม่มาแรงจากทางช่องสามและก็ช่องเจ็ดไปทำความรู้จักพวกเธอกัน เดนิส เจลีนชา ปัจจุบันอายุเพียง สิบหก ปี เธอเกิดวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นลูกครึ่งไทยอเมริกัน เริ่มเข้าวงการจากการแสดงมิวสิกวิดีโอแล้วก็ภาพยนตร์สั้น เริ่มมีผลงานละคร ผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์ เล่นบทคุณหนูชิโลตอนเด็ก และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เธอก็ได้เซ็นสัญญากับทางช่องสาม แล้วก็มีผลงานกับช่อง รับเชิญในใต้เงาตะวัน จากนั้นก็มีผลงานอีกมากมาย ที่ปิดกล้องไปแล้วแล้วก็อยู่ในระหว่างการถ่ายทำก็จะมี กลเกมรัก แล้วก็ซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมตอนละออจันทร์ และขึ้นแท่นเป็นนางเอกนำในละครช่วงเย็น ผู้บ่าวสุดซ่ากับอีหลาขาซิ่ง และที่เปิดโผไปไม่นาน อีบัวกับไอ้ขวัญ นอกจากนี้ยังมีงานภาพยนตร์สุดหลอนชวนติดตาม อย่างธี่หยดด้วยนะคะทุกคน เป็นน้องใหม่ที่งานแน่นมากๆจริงๆ ติดตามกันได้เลยนะคะทุกคน มิ้นชิเศรษฐนันท์หนึ่งในนักแสดงน้องใหม่จากโครงการ เจ็ด เอส ดี New Star ปัจจุบันเธออายุเพียง สิบเก้า ปี เกิดวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ผลงานที่ผ่านมาก็จะมี กาเหว่าเล่นเป็นเพื่อนนางเอกทางช่องเจ็ดนี่แหละ และนักแสดงประกอบในซีรีส์จีน แก๊งป่วนกวนเยาวราชที่มาถ่ายที่ประเทศไทยนะคะทุกคน นอกจากนี้ก็ยังมีนางเอก เอ็ม วี อีกหลายเพลง พอเข้ามาเป็นนักแสดงในสังกัดช่องก็ป้อนงานให้เยอะมากๆเลยนะคะทุกคน ดันเป็นนางเอกตั้งแต่ผลงานชิ้นแรกเลย ก็จะมีรักซ่อนรถ แม่จอมขวัญแล้วก็ที่เปิดโผไปไม่นาน ดุดเล่ดาวลวง ดูแล้วนางเอกน้องใหม่คนนี้ ฝีมือการแสดงคงไม่ธรรมดา ไม่อย่างนั้นช่องคงไม่ป้อนผลงานให้เยอะขนาดนี้ ทั้งๆที่ยังไม่ได้ลงจอให้แฟนๆได้เห็นฝีมือเลย ก็ฝากติดตามผลงานของทั้งสองคนด้วยนะคะ เป็นน้องใหม่ทั้งคู่ งานก็แน่นทั้งคู่ด้วย คลิปนี้ก็มาแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกคน รอดูผลงานของนางเอกคนไหนอยู่ก็อย่าลืมพิมพ์มาพูดคุยกันได้นะคะทุกคน แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร วี สอง รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย